ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ຂໍຕ້ອນຮັບທຸກຄົນສູ່ຊ່ອງ Phosi ວິຖີຊີວິດເນາະ. ມື້ນີ້ໂພຊິພາມາເບິ່ງທຸກຄົນ ນີ້ຄືບັກໝູໝາກໃຫຍ່ໆ. ດຽວໂພໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ໝາກໂມ ໃຫ້ທຸກຄົນຄິດໃນໃຈວ່າໝາກໂມທີ່ໂພອຸ້ມຢູ່ນີ້ ໝາກເທົ່າໃດທຸກຄົນ. ໂອ້ ໄກ່ຄັນ ໃຫ້ແມ່ກ່ອນ ແມ່ ຄັນສົມມຸດເຂົາຂາຍໃຫ້ເຈົ້າເດົາ ບໍ່ໝາກເທົ່າໃດແມ່?
15.
ໝາກ 15 ເນາະ ໝາກ 15,000. ນີ້ ໂພກໍຄິດປະມານນີ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ເປັນ 2 ກິໂລພຸ້ນເນາະແມ່ເນາະ. ອັນນີ້
ສອງສາມເດີ
ສອງສາມ. ອັນນີ້ທຸກຄົນ ດຽວໂພ ນີ້ ດຽວໂພຊິມາປາດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຍັງທັນໄດ້ບອກ ຍັງທັນໄດ້ບອກລາຄາວ່າເທົ່າໃດ. ນີ້ຄືໂພບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ເອງດອກ ພີ່ນ້ອງເຂົາມາດິນນຳ ແລ້ວເຂົາກໍຊື້ມາຝາກ ຊື້ມາຝາກ ອັນນັ້ນເຂົາຂາຍແຄມຫົນທາງ ຊື້ມາ ເອົາມາຝາກກັນເລີຍເນາະ ບັກໝູໃຫຍ່. ຄົນຖ້າກິນເດ້ ແຄດ ແຄດ ໂຕຖ້າກິນບໍ່ແຄດ. ຫົວແມ່ໃຫຍ່ໃສ່ ທາງນີ້ກໍ ນີ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ຕາມທີ່ໂພເຫັນທີ່ເຂົາຂີ່ລົດຂາຍມາແຖວໜ້າເຮືອນໂພນີ້ປະມານ 15 ນີ້ 15 17 ນີ້ທຸກຄົນ ໃຫຍ່ຂະໜາດ. ເອົາ ດຽວໂພເອົາມີດມາຜ່າເດີທຸກຄົນເລີຍ. ດຽວໂພໃຫ້ແມ່ຜ່າກໍໄດ້.
ຜ່າໂລດນະ.
ແມ່ຈະຜ່າງາມ ຜ່າເຄິ່ງໄດ້ແມ່ ຜ່າເຄິ່ງຢູ່ເດ້ ບໍ່ນະ. ອີແມ່ລາວຍັງຢ້ານບໍ່ສຸກສຳນະທຸກຄົນ ມັນໜັກແມ່ວ່າ ສຸກຢູ່ບໍ່ໂພ ແຕ່ໝາກບັກໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງກໍເອົາມາຝາກເທິງບັກໂມ ແລ້ວກໍບັກໝີ່ ທຸກຄົນໄປເບິ່ງເດີ ຄລິບບັກໝີ່ທີ່ໂພເອົາໄປຂາຍ ໝາກບັກໃຫຍ່ຄືກັນ. ອັນນັ້ນຂອງເຂົາເອງ ສ່ວນນີ້ເຂົາຊື້ມາໃຫ້ໂພ ຊື້ຂອງຝາກມາແຕ່ໄກເດ້.
ຈ່າຍບາຍ
ຈ່າຍບາຍເບິ່ງ
ຖືກໃຈໄໝພີ່?
ໂອ້ໂຫ ສະແຕ່ເປັນວ່າ ເປັນໄງທຸກຄົນ? ອີແມ່ຢ້ານບໍ່ສຸກ ສຸກຢູ່ແລ້ວທຸກຄົນ ແດງຢູ່. ເປັນໃດແມ່ ຫວານຢູ່?
ຫວານ
ຫວານເນາະ
ຫວານຢູ່ ແຊບຢູ່
ແຊບຢູ່ເລີຍທຸກຄົນ. ປາດໃຫ້ກິນ ປາດດີໆ ຕິຄຸນແມ່ກໍໄດ້.
แม่ใส่ได้บ่แล้วซื้อบ่อนใดแม่
จำปาสักมันซื้ออยู่ใช่แล้ว
บ่อยู่จำปาสักแถววัดภูเนาะ โพก็ยังอยากไปดินอยู่ใดแถวสวนมันน่ะ ปาดสิเลยนะ ผู้มักปาดยาวอะ
มาใส่ตู้ไว้ได้มันเย็น
เออ โอ้ยสิถือมือละสิถือมือละ กินกันสองคน
กินข้าวอิ่มแล้วบ่อยากดอก
เอาไปแล้วอันใหญ่เอาไปแล้ว ทุกคน หวานหวานทุกคนเลย เดี๋ยวโพสะเลยกันแล้วกันทุกคน นี่คือหมาก6,000กีบทุกคน ป้าดหมากใหญ่ขนาดนี้ทุกคนนะ หมาก6,000เหรอทุกคน ใครไม่เงินไทยก็20 บาทนะ ฉันซื้ออยู่ไทยบ่ได้จังสีละค่ะ เออ กินบ่ครับ ให้ปานให้กินได้ไหม
มันนะแม่นแนว
บนนะ
กินแต่ข้าวตอนนะ กับขี้เกียจดิบ <laughs>
หัว กันมันขึ้นมันมาอะไรแค่
มา
มันเกลีย มึง เอ้ย เอาแคบ ทุกคน ปะนาเผาตั้งแต่อู่บักมูลงมาแต่เฮือน เอ้า
มาขี้เกียจ
สงสัยเมาบักมู เอาแล้วว่าดีทุกคนเด้แม่มึงโพ เมาบักมูนั่งหน่วง
ตัวน้ำแมว มันมาแต่
แบบ เสียไรกินกันสองคนแล้วกินได้คนโอ้ยแสบกว่านี้ อยู่ดิกมันก็บ่มาแล้วแม่น้องมากิน หวาน กระแสเย็นแห่งสิหวานกว่านี้ หมากมันใหญ่ได้นะแซ่เอาเข้าตู้เย็นบ่ได้ทุกคน
ไปกินเองมากิน
แมวกินยังไงคุณเนี่ย
<laughs>
แม่งบ่แดกก็แมวกินหีเกี่ยงทุกคนเลย เขาขายบักโม่เขาปลูกแม่เขาปลูกบักโม่ก็แถวจำปาสักเนาะแคมคลองเนาะ เขาปลูกหล่อทรายคลองมาเด้อแต่เขาก็ คือจังเอาไข่แถว คุณทางเนาะ แถวคุณทาง <coughs> แถวคุณทางใหญ่อะทุกคน หมูลงคอ เขาซื้อมาฝากก็มีบักหมูแดงสิ แล้วก็มีบักหมูเดือง
หมูน้ำผึ้ง
หมูเผิง แจะไปกันเนาะ แต่ตอนนั้น โพมาบ่ทันเด้ตอนผ่าหมูน้ำผึ้งโพบ่เห็นแบบ มันใหญ่ซำใดเพราะว่าโพไปเฮ็ดหัวร่วมอยู่ ทุกคน
สิได้ให้
บะแล้วแมว
นะอันนี้ชอบเกี่ยมอยู่
ทุกคน สำหรับคลิปนี้พวกก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคนสบายดีอ่ะแม่สบายดีนะ
อะไรนี่
ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกในเด้อทุกคน